อืม
เยวันเตอร์ เยวันเตอร์แม่งปากมากเจ๊
หยุด กดเลยกดเลย
หยุดเถิดอานนท์
เจมาละ
พวกท่านกำลังมีปัญหาอะไรกันหรือ ท่านสามารถเสวนากันได้หรือไม่ พวกท่านทั้งสอง
บ่ได้ดอก
เอ้า
บ่ได้ดอก
กวนตีนขมับแม่ง
เย้ เฮ้ยกูโดนเส้นเลยสัส
<laughs> บ่ได้ดอก
ไม่ให้พวกมึงเสวนากันอีกต่อไปแล้ว
ปัญญาสติไปแล้วท่าน
เอาไงเฮียเมื่อกี้ก็ใส่บรรณาไหมอะ
เยี่ยงนั้นลือท่านจิรายุ ท่านปัญญาไม่สามารถมีสติได้แล้วอย่างนั้นลือ
ปัญญา
เขาบกพร่องตรงส่วนไหนหรือท่านจิรายุ
ไม่สำคัญเพราะว่าคุณย่าเคยพูดเอาไว้
นี่ไง คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ก้าวไปบนพิธีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งโอ้โหแม่งโคตรเบี่ยวไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยไอ้ซุป เหงาครับเหงาเหงาเหงา
แกเล่ร้องอะแกเล่เหงา
เตยพิมพ์เลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ผมไม่ได้เป็นไอเตอร์
ลานนกเลยเนี่ยเหงามากกูเหงาตีนว่ะ
อ่า
Love is felt, not seen.
เสียงนางแม่งเหนื่อยมากเหมือน เอ ไอ กำลังจะหลับอ่ะ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
แป๊ม ไม่ต้องแย่งกันน้องไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน แป๊ม แป๊มแป๊มลุยมาท่าลุยมาท่าอืมกูรอชื่อแม่มึงแน่
กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
แป๊ม ตายลุยมาท่า เฮ้ยใครโดนอ่ะคิมโดนคิมโดนโอ้โหแม่งทำคุณนำตายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียลุยมาท่าเล่นกูแล้วโอ้ขอโทษที่ไปรอชื่อแม่มึง อุ้ย แป๊ม โอ้ยิงผิดทางเจริญไม่ต้องแซวเต้ยไม่ต้องแซวไม่ต้องแซวไม่ต้องแซวน้อง
เป็นเรื่องอุบัติเหตุพี่เป็นอุบัติเหตุผมรู้
สวย กดออโต้ไง
ไอพี่มาท่าเกิดมาท่าเกิดมาท่าเกิดวิ่งไม่ทันละ
ไม่ โอ้โหเมื่อกี้เจอแมวส้ม
โหเมื่อกี้อุตส่าห์เจอแมวส้มสาวนอน
นี่ไงมาแล้วแมวส้มสองตัวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่พี่เจอแล้ว
แม่งมาคู่กันเลยแมวส้ม อุ้ย เอาอย่างเรื่องโอ้โหไอ้เหี้ยลาวิวกูเหงาเลย
อุ้ย
ปล่อยใจที่หาย ให้มันตายช้าๆ
กลัวอะไรมีไดเย่าดับเบิลเยอยู่
ไอตัวร้องหน เออว่า
ยูฮูพ่อรูปหล่อ
โอ้ยลาวิวก็มีมีละ เอาอะไรเหรอมีมี เอาลูกปืนไหมลูกปืนไหมน้องเบารู้จักคนค้อนไหมอืมยิงแม่งเลย
นมหน้า
เอาอะไรเหรอเงาอะไรเหรอ เอาอะไรเหรอเอาอะไรเหรอเอ้ยไม่ตาย เอาอะไรเหรอเอาอะไรเหรอกวนมาก จะดึงเลยท็อปเดี๋ยวตายเฮีย สภาพมึงล่อแร่มากเอาแม่งฟิกฟิกอะไรวะ
まだこの世界は
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ในป่า
โอ้มันอยู่ในพุ่มอ่ะ
แปม แปมอุ้ยไม่ได้โอ้ยยังไง ไวโอลำคาญรู้ป่ะ วิ่งมานาหมด เวนเอ้ยอ้าวฟิกเลยฟิก มึงเป็นเหี้ย มานาแกล้งตับเลยเฮีย มันก็ดูกูนานเกินเพื่อนกูเขิน
โอ้
ปลาไหล โอ้โห
ปลาไหล
มันเป็นมังกร
เฮ้ยพี่พี่พี่
โอ้
พี่เห็นอะไรไหม
ไอ้นี่ก็วิ่งหาคู่ไม่เลิกมึงมาคู่กับกูมา
<laughs> พี่เกลเลยพี่
ชักปืนยิง
เฮ้ยมึงยิงกูเหรอ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเต้ยเต้ยอะไรอะสุสาครนี่เหี้ยสุสาคร ขอนัดเดียวขอนัดเดียวโอ้โห โอ้ย แปม ตูม ตูม
คว้างระเบิดไปแล้ว
ตูม
ทีมทีมนิ่งๆก่อน ให้กูให้กูฮิวให้มึงก่อน
ตูม
ยำกับหม่อม
โอ้ยการยิงเลยเหี้ย
มาเสือกเรื่องของกูทำไม
โอ้ย
โอ้โหโคตร
ไอ้เหี้ยมึงดูจังวะไอ้เหี้ยมึงดูจังวะ
เอา
วิ่งมาชาร์จกูเลย
เหี้ยโคตรดุเลย เกือบคือเกือบพี่
วิ่งมาชาร์จกูเฉยไอ้เหี้ยกูนึกว่าจอห์นวิกไอ้สัส ว้ายเชี่ยแล้ว
เอาน้ำเชื้อลุงไปแดกสิ
What the fuck
น้ำเชื้อกิลเดอร์ปั๊บไม่โดน
กูตัวเล่เลยเหี้ย
อืม
She was a fairy.
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ไอ้เหี้ยเรายังไม่โดนแทนกูวะ
เกิน
เชี่ยกริฟฟิ
อันคือเอ้ย
น
โบ
โคตรเหมือนเลย ไอ้เหี้ยมุม
ใจตินะ
มุมภาพไม่ยังเหมือนเลยสัส
เรียบร้อยเอ้าอะไรอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยและไอ้และไอ้แรดไอ้แรดของโลนี่มันคือเหี้ยแล้ว
โอ้ยก่อน
และไอ้เหี้ยอิโซเกะนั่นคือเหี้ยแล้ว
โอ้ย
ตัวอะไร
โอ้ยโกน
รถตัวอะไรวะนะ
อุ้ยโอ้ยโกน อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันโหดอยู่แล้ว
S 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 นี่นี่ดูดูเป็นไงเป็นไง
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เป็นเรื่องปกติพี่ผมว่า
เฮ้หนูเข้ามานี่สิ
แดกแม่ง
S
สวยพี่สวย
สวย เตยสวยแล้วมึงรอดูกู
冰淇淋。
S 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 S
ได้แล้วมั้งมันต้องช่วยแล้ว เอาพอเล่น แล้วอย่างนี้
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
เอาไอ้เต้ยมาอย่างนี้
ลำอย่างนี้
จังหวะนี้แหละ
พี่เจ้าหน่อย
บัวลอยมาดักพุ่มแล้วครับ โอ้บัวลอยมันฝังหมุด
บัว
อืม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เจ้าไอ้เหี้ย
โดนอีกอ๋อ
ไม่หมั่นไส้เท่าไหร่ ไม่ค่อยหมั่นไส้เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยใครอยู่เขาอยู่ใครอยู่เขาอยู่ ใครอยู่เขาอยู่เอาเหี้ยแม่งลำไปหาป้อม
ไอทีมไง แบบนี้พี่
เป็นกูก็ทำ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
พุ่ง
ทำอะไรของมันวะ
มึงพุ่งไปหาดาวเฉยเลย อยู่ดีมาดี
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
กูไม่ไหวนะไอ้สัตว์
冰淇淋。
โอ้โหไอ้เหี้ยเขามีแต่รักเขามีแต่ร้องข้ามกำแพงไอ้เหี้ยเต้ยแม่งจับข้ามกำแพง
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย พี่เพชรพี่เพชรเตรียมพร้อมเข้าไปเลย
เอส
อ้าวไม่ต้องละ
มึงไม่ทันบัวลอยหรอก